อาหารเช้าสำหรับผู้สูงวัย อาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุ เพราะช่วยเติมพลังงานและสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัย ทำให้มีเรี่ยวแรงในการทำกิจกรรมตลอดวัน และยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ ด้วยค่ะ หลักการเลือกอาหารเช้าสำหรับผู้สูงอายุ ย่อยง่าย ระบบย่อยอาหารของผู้สูงอายุจะทำงานได้ไม่ดีเท่าเดิม จึงควรเลือกอาหารที่ไม่หนักท้อง ไม่ทำให้ท้องอืด เช่น อาหารประเภทต้ม นึ่งอบแทนการทอด หรือผัดที่ใช้น้ำมันเยอะ ครบ ห้า หมู่ แม้จะทานน้อยลง แต่สารอาหารต้องครบถ้วน ทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน วิตามินและแร่ธาตุ มีกากใยสูง ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ป้องกันท้องผูก ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ โปรตีนเพียงพอ เพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อที่ลดลงตามวัย และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แคลเซียม และวิตามินดีสำคัญต่อกระดูก และฟันป้องกันภาวะกระดูกพรุน โซเดียม และน้ำตาลน้อย เพื่อควบคุมความดันโลหิต และระดับน้ำตาลในเลือด ตัวอย่างเมนูอาหารเช้าที่เหมาะสม แหล่งคาร์โบไฮเดรต เลือกแบบเชิงซ้อน ไม่ขัดสี ข้าวต้มโจ๊ก เลือกข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต หรือธัญพืชอื่นๆ แทนข้าวขาว ขนมปังโฮลวีต ทาด้วยอะโวคาโดบด เนยถั่ว หรือไข่คน ซุปฟักทอง ซุปลูกเดือย ซุปข้าวกล้อง แหล่งโปรตีน ให้เลือกแบบย่อยง่ายไขมันต่ำ เนื้อปลา เช่น ข้าวต้มปลาปลานึ่ง เพราะเนื้อปลาเป็นโปรตีนคุณภาพดี ย่อยง่าย ไข่ ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่คน เพราะมีคุณค่าทางอาหารสูง นมพร่องมันเนย หรือนมถั่วเหลือง หรือน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาล ช่วยเสริมแคลเซียม และโปรตีน เต้าหู้ ถั่วต่างๆ เป็นแหล่งโปรตีนจากพืชที่ดี ผักและผลไม้ที่อ่อนนุ่ม ผักต้ม นึ่ง เช่นบรอกโคลีแครอทตำลึง โดยต้ม หรือนึ่งให้สุกก่อน เพื่อให้ย่อยง่าย ผลไม้เนื้อนุ่ม เช่นมะละกอสุก กล้วยน้ำว้า แตงโม ส้ม ให้วิตามินแร่ธาตุ และใยอาหาร ตัวอย่างเมนูจัดเต็ม ข้าวต้มข้าวกล้องปลา ใส่ขิงซอย และผักลวก โจ๊กข้าวโอ๊ตใส่ไก่ฉีก หรือกุ้งสับ ใส่ฟักทอง บรอกโคลี หรือแครอทสับละเอียด ไข่ตุ๋น ใส่เนื้อไก่สับเห็ดหอม หรือผักอื่นๆ แซนด์วิชโฮลวีต ไส้ไข่ต้มบดกับผักกาดหอม หรือทูน่าในน้ำแร่ น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องไม่ใส่น้ำตาล ใส่ลูกเดือย ถั่วลิสงต้มเม็ดแมงลัก ข้าวโอ๊ต ต้มกับนมพร่องมันในนมถั่วเหลือง ใส่ผลไม้หั่นชิ้นเล็กๆ เช่น กล้วยมะละกอ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง อาหารที่มีไขมันสูง เช่น ปาท่องโก๋ อาหารทอดอาหารใส่กะทิเยอะๆ อาหารรสจัด เค็มจัด หวานจัด อาหารแปรรูป หรืออาหารที่มีโซเดียมสูง ผักดิบที่ย่อยยาก การจัดเตรียมอาหารเช้าสำหรับผู้สูงอายุ ควรคำนึงถึงสภาพฟัน การเคี้ยวกลืน และโรคประจำตัวของผู้สูงอายุแต่ละท่านด้วยนะคะ หากมีข้อจำกัดเรื่องใดเป็นพิเศษ ก็สามารถปรับเปลี่ยนเมนูให้เหมาะสมได้